เอ้าไอ้ดอกนี้ขึ้นมางามแท้เนี่ยจ้ะพี่น้อง
อืม
ปัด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  อืม
โอ้เห็นปูลุอยู่เนาะ
งามงามดอกนี้งามสุดยอดเลยเนาะ
อืม
งามมากเลยดอกนี้ เอาสวยๆเอาสวยๆ
อืม
นาน
อืมดอกนี้ก็งาม ไปเนาะปีนี้ไฟบ่ใหม่เนาะ
งาน
อาจจะเห็ดหลายอยู่ดอกปีนี้ มาสำรวจเบิ่งซื่อดอกครับผม นี่ครับกระพู
อืมกำลังงามดอกซ้ำนี้เนาะไอ้
แมน อืม
อืมสวยๆเลยดอกสองดอกนี่
มันใบไม้มันบังมันนะ
ไม่ค่อยเห็นว่ะ อ่า สีสัน โอ้ พี่น้อง <laughs> พ่อเห็นแล้วงอกเสยจ้ะ โอ้มื้อนี้วันที่สองเมษาเด้ออะ สองเมษาหกเจ็ดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวแป๊บนึง อืมโอ้ย
อยากจะบานเนาะ เออ
นี่ดอกเดียวนี่วะ เออเพื่อ
ต้องมีอยู่ละ
บ่คิดว่าฝันว่าสิพ่อเห็นแล้วงอก
ยังงูกแรง
ดอกเนี่ย มันเริ่มจะออกว่าไง
แม่น
มีดอกเดียวนี่บ่ มึงดูมึงดูเคลียร์มึงดู อุ้ย
ต้องเลาะๆแถวซ้ายนี่นะ
ไปกันต่อเลยเนาะบาดนี้ จะมีเห็ดอีกบ่เนาะมื้อนี้ เอ้าก็อีกดอกหนึ่งจ้ะแต่ว่ามันหักเหี่ยวแล้ว
เนี่ย
นี่
โอ้เหี่ยวแล้วฝนมาตกแล้วเนาะ
แม่งกิน
ตรงนี้ล่ะ
ต้องมีหาไม้อายปะ ดอกกำลังงามเนาะอาย อืม
งามเลยใช่ไหม
อืมดอกกำลังอ่อน ยังบ่ทันแก่ปานใดเนาะ
ฝนกับบ่คายตกเนาะ
นั่น
ดอกรุ่นนี้แม่งาม
กำลังโผล่เนาะ
อืมงามเลยก็มันเป็นแซ่บเลยเนี่ย
จ้า อ่า งามละ
อืม เงียบ
โอ้เกือบเนี่ยน้องเลย โอ้ยเอา เนาะ ขึ้นเป็นคู่แฝดเลยปึ๊บนาน ปึ๊บนาน
นะสามดอก
ข้างหลังก็งามอยู่ไอ้
ไม่ใช่
ข้างหลังนี่ อืม นานละ
กันฝนตกนี่โอ้ยทางมันเต็ม
นี่จะทางออก ยากมา อืมอ้าย
อืม
ได้สำใดเอาสำนั้น อืม เอาดอกกระเจียวก่อนไอ้เอาดอกกระเจียวก่อน
อืม
ก็ย่านเจ้าเหยียบก้อนนะนะพี่น้อง อ่ายางมากก็มาพอเห็ด กระด้างเนาะจ้ะเห็ดบดน้ำ
ได้อยู่บ่เนี่ย
แก่บ่ไอ้
อืม
เผาบ่
ได้อยู่ไปต้ม
พอต้มพอซุปได้อยู่หรอกเนาะ
อืม
อ่าพ่อขอหนึ่งจ้าแต่จะที่ อยากแก่
แข็ง ต้มดนเอา
หมานทั้งดอกกระเจียวทั้งเห็ดเอาไว้ในอันกระเป๋าไข่พ้นดิ พ่ออีกจากหลายๆขอนเนาะไอ้คือจะดีเนาะ
อืมเห็นห้อยกระเจ้าเอาอยู่นี่
บ่
อยู่วางนั่น
แต่ก่อนหนาพุ่นเนาะ ฝนมันตกมาอาทิตย์ก่อน อืม อืม ว่าเป็นหยังกินได้คือเก่า ขี้ดินวะ
อืม เอ๊ะเขาเป็นเสือเงิน
อืมอ่าหมานอยู่ดอกจ้ะ
เออเห็นละ เห็นอยู่
ขาอวบๆเนาะไอ้เนาะขาใหญ่ๆ อ่ะหมาน
งามงามนะ
นี่ อืมดอกนี่เคี้ยๆขี้ดินออกแล้วกัน
จะได้บ่นะมันจะขาด
อย่ามันขาดวะ เอาสวยๆได้ อืดอืดอืม
อืม
งามคือเก่าหั่นล่ะเนาะ
อืม
งามอีกแล้วพี่น้องดึงงามดึงงามๆเลย อึ๊บ
อืม อืม
หนาเสียง
อืม
เห็ดอีหยังอ่ะ เหมือนเห็ดละโงกเลยเนาะ
แม่นบ่
คือคือ
บ่แม่นดอกมั้ง
เฮ็ดกี่เดือนบ่
อืม บ่แม่นเห็ดละโงกดอก
เอาไว้ซั่น มันคือเนาะ
อืม
มาดอกกระเจียวต่อจ้ะ
มันจะออกเพราะตายไปเลยเห็ดนี่ฝนมาตกก็เยอะ
ตกมามื้อนึงกับแป๊บเดียวเนาะ
อืมขาดซ้ำ
ค่ะงามคือเก่า ค้อนเป็นค้อนดึงดึง
อืม
อีกดอกหนึงที่พูดไอ้ ไอ้ดอกก็งามพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมันเหยียบอยู่เนี่ยนะ
เด้ เดี๋ยวจะพึ่งกัน อ่ะ ไม่บัง
หน่อยลายก็ไม่เห็นมัน
หลายก็ไม่เห็นอีหลี นี่ใส่อีกดอกนึงนะ อ๋อเดี๋ยวได้เดี๋ยวเอาจ้า เอา สวย เกินคำบรรยายเลย
อืมโอ้งาม
นาน โอ้ยสวยอีกแล้วจ้า
เห็นยากเนี่ยใบไม้นั้นหลาย
ไป
เปลี่ยนหลายก็เฮ็ดตัวก็สิบ่ออก
<laughs> แม่น อีกดอกนี่ยางงามเลยพี่น้อง กำลัง จีบดอกเลย
อืม ดอกดอกงามเลย
เดี๋ยวนะ อู้ใบไม้บังแม่
อืม
ขาดครึ่งว่ะคือหลังกึด
จ้า อ่อนๆเลยนะ
อืม
อืม เงา
อุ้ยจะเป็นดึงแหง งามๆจ้ะ
พุ่นดอกจริงๆเลย
นี่จะไอ้ ดอกกระเจียวกำลังงามพี่น้องจ้ะมันกำลังขึ้นมาแต่ก็อยากห่างแน่นอนจ้ะ
ใบไม้มันบัง
ทำไมมันบังอยู่ เออสั่นแหละ
งามเลย
งามงามดอกนี้ไอ้
ขึ้นอีกข้างหลังเนี่ยเขาสมมติขึ้นมา
บ่ แล้วสะอ่อนเนาะดอกกระเจียวมันนี่ดอกดอกงามๆใช่ไอ้
อืม ใบไม้มันบังเลยสิ
นี่นะ
อืม
มันได้เห็นดีเนาะ
มันไม่เห็น
อ่าดึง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 โยกเยกหน่อยโยกเยกหน่อยเออสั่นแหละ
อืมอวบๆเลย
โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยหมานมือนี่จ้ะพี่น้องไป งามอีกแล้วพี่น้อง
อืม
อืม
อืมหมักนี่สิละเนี่ยดอกนี่สิละ
เนาะอายเนาะ ต่อเลย อืม ฮะทางใดอ่ะ
หมองเขาลงทะเลผมมันผิดหนทางครับ
อืม แมน มาอีกข้างหลัง
ปลานี้ปลาดอกกระเจียวเนาะปลานี่
ข้างหลังก็มีไอ้มา ดอกงามๆเลยพี่น้อง โอ้ของ คอยของ อืม ทำนี่ละกำลัง กินแซ่บ เลยไอ้ ดึบ
อื
<laughs> ถึงยากแน่เนาะ
ม อืม
งามๆจ้ะ
ดอกหน่อย
แห่งแดดซื่อๆไอ้ คุณบ่ถือมันเด้ ขวานกับขวานน้อยหน่อยเนาะ
อืม
ขวานใหญ่กว่านี้ก็บ่ได้เว้ย
มีอยู่ ปลามันใหญ่กว่า สอกหาบ่ทั่ว
พอได้ไปซุป ไป เอาเบิ่งดูได้หลายอยู่เด้อจ้ะเห็ดกระด้างเฮา เห็ดบด อ่า
บดเห็ดบด